สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลาย
อันนี้จริงโยสดจะได้เออยังต้อง
อ่าไลฟ์สไตล์ค่ะ
สาระน่ารู้และความบันเทิงนะคะวัน
ผ้าไหมของ
เรามาเธอมัดเธอกอยจึงไปตะนอบ
นี้ เรามาอยู่ที่
ฮะ
ผ้าไหม
อ่า
ฮะ
แล้วแต่ก็ได้ของ
ลำดวนนะคะของ
เต้
ลำดวน
ร้าน
ยังติ้งโม
นะคะ
โชกุนผ้าไหม
ละอันนี้เรา
โชกุนผ้าไหมค่ะ
สุรินทร์นะคะ วันนี้
ติ้งโยตะลื้อพันสามละอเลย
เรามาเก็บบรรยากาศในร้านผ้าไหม
ลูกกับพันสามเนี่ยโยนี่กับพัน
คุณโชกุนนะคะผ้าไหมสวยๆหลากหลายร้อยสี่พันลายให้เลือกนะคะ
ต้องเรียกมือทำสปอร์ตละอเนี่ย
แล้วเราไปชมบรรยากาศผ้าไหม
เนี่ยนี่ยิ่งตะละอประกาศ
ร้านโชกุนผ้าไหมกันเลยนะคะที่เราอยู่ที่ร้านโชกุนผ้าไหมนะคะนี่เราเห็นลวดลายผ้าไหมใหม่ๆสวยงามมากเลย
อายเจ้าของร้านด้วยค่ะเจ้าของร้านก็สวยนะคะ
นะคะเดี๋ยวนะคะ สวัสดีค่ะคนสวยของแม่นะคะคุณโชกุนสวยมากๆเลยนะคะเพื่อนสีในในจำนวนแม่ค้าผ้าไหมเขาเนี่ยแหละผู้หนึ่งเนาะค่ะเนาะ
อืม อองยองเต็มมือ
นะคะสวยจริงๆไม่ใช่พูดเล่นนะคะเพื่อน
สวยจริงๆเลยไม่ใช่สวยเล่นสวยจริง
ไม่ใช่สวยเล่นๆที่ไหนอันนั้นสีงาช้างลายอะไรคะที่คุณจับอยู่คะ
นี่ลายอะไรไม่รู้อะ
คุณ
โชกุนลาย
อ๋อ
โคม
อะไรลูก
นี่อันนี้ลายโคมไฟนะคนอะไรนะ
ไฟจ้ะ
ลายโคมไฟนก
โคมไฟค่ะ
โอ้โคมไฟสวยงามเลยนะคะเพื่อน
ดูเลยค่ะคุณแม่
นี่เรามาเลือกวันนี้มีลายอะไรเด่นๆมาไหมคะ
ต้มหรือยัง
เขากินไม่ได้มัน
อันโชว์เนี่ยลาย
เป็นกรดไหล
นี่นะ
แจกแจกแจก
ย้อน
คะ
ในมือ
ดูแล้ว
ที่เราเห็นนะคะเพื่อนนู่น
ไม่รู้ลายอะไรเนี่ย อันนี้ลาย
เนี่ย
ลายโอ้ย
โทนงาช้างใช่ไหม
โคมใหญ่
โคมใหญ่จ้ะ
โคมใหญ่
อันนี้ลายดอกชบา
เนี่ย
ดอกชบาระบบไอเนี่ยเว้ยมามือเนี่ย
ออกชบา
ไอสนอดอกชบา
ป้าเอามาดูซิดอกชบาป้าอยากเห็น
ดิ่งเต้า
จะถอดรองเท้าก่อนนะเพื่อน
ถอดรองเท้าก่อน
เนี่ย
ไม่อยู่ดาวเรืองว่ะ
เดี๋ยวเรามาดอกชบา
น้องไอจะมือแม่
ดูนะคะ
ถ้าแม่มามือแค่ไหน
สวยงามจริงๆเลยนะคะเพื่อนสีเป็นเป็นผ้าโทนสอง
แม่ต้องมือเจ๊ นี่รอท็อปเลย
งานสองเม็ด
ลายดอก
นี่
กว่า
ชบางานสองเมตรกว่านะคะ
มีใบเปื้อน
อยู่ที่ร้านอันนี้
อันนี้สองสามนะคะ
ออกโยไอปีเปื้อนปราม
ยกดอก
โนก็ยังอยู่เสื้อตามาตรฐาน
ห้าตะโกลาย
ห้าตะโกยกดอกพิกุลใช่ไหม
แม่เนี่ยนี่
เนี่ยยกดอก
ยกโดก
โอเคแม
เนี่ยยกดอกนะคะ
่โอเคจ้า
เนี่ย
มะยมฟู
ยกดอกมะยมนะคะ
เออ
สวยงามมากอันนี้ผืนเท่าไหร่คะหนูโชว์ลูก
สองพันห้าค่ะ
สองพันห้าร้อยบาทนะคะ ขายในราคาส่ง
เออ
อ่านะคะ
ยกดอกแปดตะกอ
ยกดอกแปดตะกอนะคะมี ลาย
มีไม่เกิน
ตีนบนล่างนะคะเพื่อนซีนะคะนี่ที่โชกุน
พันสามไม่ต้อง
ผ้าไหมนะคะอ่ะหนูเอาเอาลายนี้ให้ให้ให้ดูสิ
เมียนมวยดู
เดี๋ยวรู้
เอออันนั้นด้วยอันนั้นด้วย
ล้อไม่มีผิดดอกเลย
เนี่ยนะคะ
เอาไปแล้วเมื่อกี้
วันนี้เราจะโชว์ผ้าไหมสีงาช้างนะ
เบอร์ท่าลวดราคาพอเนาะ มีพันสี่อ่ะพันสี่
เนี่ย อันนี้เป็นดอกชบาค่ะโทนงาช้างนะคะ
น้ำยาเลยนะ
เหมือนกันลายเหมือนกันอันนี้ ราคาเท่ากันใช่ไหมคะน้องโช
อันนี้แพงกว่าค่ะอันนี้มาคนละงานค่ะ
อันนี้แพงอันนี้เท่าไหร่คะแม่ อันนี้อันนี้คนละงานนะงาน
อันนี้สองหกนะคะ
สองพันหกร้อยนะคะเป็นลาย
สีงาช้างก้นหอย
สีงาช้าง
เออ
ก้นหอย
จ้า
ใช่สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆสีอันนี้สีงาช้างก้นหอย
จ้า
สองพันหกร้อยบาทนะคะ
ใช่ อันนี้มันสามใช่ไหม
อืม
อันนี้ได้กำไร
สวยงามนะคะเพื่อน
ห้าสิบบาท
โทนงาช้างแล้วก็ท้ายด้วย
อ๋อได้เลยค่ะราคา
ลายตีนมะขามเนาะ เอ้ย
ทำให้กับกำไรโต
แดงเลือดหมูใช่ไหม
แดงจ้ะ
แดงเลือดหมูนะ
อันนี้จะส่งให้คุณครูคุณครูเขาจะเอา
พันสามพันสามสี่
อืม สวยงามมากเลยนะเพื่อนสี
พันสามสี่พันพันหนึ่งร้อยสอง
โอเคนะคะ เดี๋ยวเราดูอีกนะคะเอาหนูเก็บเลยลูกเก็บเลย
หน้าหน้าพันหนึ่งร้อย
นะคะ ก็มาได้เลยหลายลวดลายนะคะ นี่ มีให้เราได้เลือกมีตั้งแต่ลายพื้นธรรมดานะคะ
ก็จะโจ พันสามสวย
เนี่ย ขอราคาสูง
แล้วแต่จะบอก
นี่ส่วนมากก็จะเป็น
ส่งราคานี้
วันนี้เรามาสายนะคะ ร้านก็วายๆหน่อยละ
จ้ะ จ้ะ
เหลือไม่เยอะแล้ว น้องโชกุนผ้าไหมก็จะขายอยู่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์กับตลาดราชมงคลนะคะก็ไปเรื่อย
ใช่ค่ะคุณแม่ค่ะ
ถ่ายตลาดราชมงคล
เชิญรับชมและรับฟังได้เลยนะคะ
<laughs>
ตลาดผ้าไหม
เออ
เมืองสุรินทร์ตลาดเขียว
ตลาดเฉียวด้วยนะคะ
ผ้าไหมก็สวยคนขายก็สวย
ผ้าไหมก็สวยคนขายสวยกว่าผ้าไหมค่ะ
คนขายก็สวยค่ะ
คนขาย
สวยกว่าผ้าไหมค่ะ
คนขายขายด้วยไหมคะ
คนขายยิ่งสวยกว่าผ้าไหมอีก
คนขายขายด้วยไหมคะ
<laughs>
คนขายคนนี้มีแค่คนเดียวขายไม่ได้บุญประเมินมูลค่าไม่ได้
ขายไม่ได้แม่ค้าประเมินราคาไม่ได้เลย
เพราะว่าขายผ้าได้นานกว่าผ้าไหมอีกผ้าไหมมันไปแล้วไปต่อแต่คนอยู่นานกว่านะ
อืม อืมอันนี้ก็จะเป็นของเออเป็นเป็นกับ
ครับ
ดีเจหนุ่มเมืองเมืองสุรินทร์นี่เป็นอะไรกันเนาะ
อะไรนะคะ
กับ ดีเจหนุ่มเมืองสุรินทร์เป็นน้องบ่
อ๋อเป็นน้องน้องดีเจหนุ่มสุรินทร์เป็นน้องชาย
ดีเจ
เป็นน้องชาย
พี่ลูกน้อง
ลูกพี่ลูกน้องนะคะ ก็รูปหล่อเหมือนคุณโชกุนนี่แหละ
ใช่ค่ะเป็นน้องหน้าตาเหมือนกันเลย
สวย <laughs> หน้าตาเหมือนกันนะคะ
คนนี้ไม่หล่อคนนี้สวย
คนนี้สวยค่ะสวยค่ะสวย
เอ้
เอ้ยนะคะ
ยหนอเจียเตอเจียเตอ
อยู่ร้านผ้าไหมนะคะ
ละออ
ก็จะเป็นของ
ผ้าไหมเนียงละออผ้าไหมเนียงละออ
อืม เนียงละออละออเพราะว่าดีเจหนุ่มก็จะพูดเพราะนะคะใช้ของคลื่นเอ่อวิทยุเนาะชื่อดังนะคะ
ผ้าไหมเคเห็นไหมเทียมผู้อิสลามเขา
ก็ อืม เนี่ย
ครับคืนนี้
เรามาเห็นลายนี้แล้วเพื่อน
อันนี้
นี่
เดี๋ยวหนูส่งให้คุณครู
ป้าป้านาง
เขาจะเลือกว่า
แม่นางจ๋า นี่นี่นี่เขาเรียกลายอะไรคะนี่ไม่เคยเห็นเลยนี่
ไหนคะ
ลายโค
นี่
โฮลค่ะโฮลช้าง
ช้าง
ฮอนจีนช้างเหรอคะอ่
ใช
โคตีนช้าง
่
าอ่าอ่าอ่า
อันนี้ของสุรินทร์แน่นอนเลย
นะ ของสุรินทร์
จ้าผ้าไหมสุรินทร์
นะคะ ผ้าไหม
ช้าง
อันนี้ก็จะเป็นลายโคม ห้านะคะนี่ สวยงามนะคะเพื่อนสีมีให้เลือกหลายอย่างมากมาย ดอกรักราชกัญญา อันนี้ลายดอกรักราชกัญญาใช่ไหม
ใช่
สีธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
เท่าไหร่คะผืนนี้
อันนี้สองพันสี่ค่ะ
สองพันสี่ร้อย
ดอกรักมาใหม่โพสสาม
ดอกรัก ลาย
ดูได้นะคะถามราคาได้
โอ้ อันนี้เป็นเหยียบเหมือนอันนี้ตัวนี่
เหยียบอะไรคะ
ใช่เหยียบลูกแก้ว
ยายเหยียบลูกแก้ว
ใช่ห้าตะโกค่ะ
หาตะกอพี่นางเอาให้ดูหน่อยสิเดี๋ยวจะจบด้วยภาพผืนนี้ดอกรักราชกัญญาลายใหม่นะคะ เป็นลายเหยียบลูกแก้วนะคะ เนี่ย พอแบบลายเหยียบลูกแก้วนะคะเพื่อนสวยงามเลย กว้างทุกทุกผืนเลยนะคะ คนอ้วนก็นุ่งได้นะคะ เป็นลายเหมือนโทนสีอมชมพู สีอะไรคะนี่เขาเรียกสีอะไร
เผือกม่วงเผือก เทาเผือก
เป็น ธรรมชาติหรือเคมี
เคมีค่ะ
เคมีแต่ว่าเป็นโทนอมชมพูสวยงามนะคะ เนี่ย ลายพระราชทานของฟ้าหญิงนะคะ
ดอกรักชกันยา
ดอกรักราชกัญญา
อันนี้โถสาม
ทอแบบเนี่ย สวยงามเลยนะเพื่อนๆสีมาได้ที่นะคะที่ร้านโชกุนผ้าไหมหลากหลายลวดลายมาเลือกได้เลยเพราะว่าน้องโชกุนจะขายในราคาส่งนะคะ
ส่งราคาสูงค่ะ
ขายราคาส่ง นะคะ
เนี่ยเนี่ยนี่นี่ดู
<coughs> เอาไหมเอาเอามาดูเลยเอามาดูเลยโอเคนะคะ
ลายชบา งานโบราณ
นี่ โอ้อันนี้ยิ่งสวยนะเพื่อน
ดูกัน สาม
อือหือ
ดำเลือด
ลม อันนี้ลายอะไรคะ
อันนี้ลายกระดกชบา
กนกชบาโอ้โห สวยมากเลยมีหน้านางใช้คือหน้านางสามด้วย
ก้นหอย
ก้นหอยนะคะ สวยงามเลยเพื่อนๆเท่าไหร่คะน้องโชจ๋า
สองพันสี่ สองพันสี่
สองพันสี่ร้อยบาทนะคะ นี่ตัดเสื้อก็ได้ผ้านุ่งก็สวยนะคะกว้างๆเลยงามโทนสีน้ำเงินนะคะออกสีน้ำเงินนะพี่เนาะ อืมสวยงามนะคะ
เอาลงมาดูกัน
ถูที่ร้านโชกุนผ้าไหมนะคะผ้าไหมอำเภอลำดวนนะคะ ก็เปิดน้องเขาจะอยู่ล็อกอะไรนะ
หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด
หนึ่งสองเจ็ดนะ
จ้ะ
<coughs> อยู่ล็อกหนึ่งสองเจ็ด น้องโชมีเบอร์ไหมลูก
นี่
เบอร์
ศูนย์หก
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งสองรอบ
ศูนย์หกหนึ่งศูนย์หกหนึ่ง
เก้าหนึ่งห้าเก้า
เก้าหนึ่งห้าเก้า ศูนย์หกหนึ่งศูนย์หกหนึ่งเก้าหนึ่งห้าเก้านะคะเบอร์โทรนะคะ
ผ้าไหมโชกุน
ติดต่อผ้าไหมโชกุนได้เลยนะคะ
ผ้าไหมสวยที่สุดในจังหวัดสุรินทร์
<coughs>
ถูกที่สุดและสวยที่สุดในจังหวัดสุรินทร์
สุถูกที่สุดนะคะจริงๆ
ถูกที่สุดด้วยสวยไม่ว่าแต่ต้องถูก
ถูก
ร้านเราเน้นขายถูกไม่เน้นขายแพง
ค่ะก็มา เลือกซื้อกันได้เลยนะคะวันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStylesต้องขอบคุณน้องโชกุนแล้วก็คุณนาด้วยที่อนุญาตให้เราได้รีวิวผ้าไหมในวันนี้นะคะก็ผ้าไหมสวยๆหลากหลายลวดลายเลยนะคะวันนี้ ก็
ได้ค่ะคุณแม่
เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในคลิปของเรามากไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดกราบประทานอภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
จ้า
ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไล
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเราขอบคุณร้านโชกุนผ้าไหมด้วยนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีLifeStylesได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสุขสมหวังจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวนะคะสวัสดีค่ะ
เตะกระดาษมัน ซื้อมัน คุณสัตว์